สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงค่ำๆครับตอนนี้เฮาทีมงานเฮาก็ มาถึงที่อำเภอปักโคนชัยนะครับไก่เครื่องทางนะครับพี่น้องเอ้ย แล่นออกมาตั้งแต่เที่ยงพุ่นครับนี่ครับจอด เพราะว่าไปเรื่อยๆแล้วครับเนาะบ่ได้ฟ้าว มาจอดเติมพลังคนแน่เติมพลังรถแน่ครับ หิวหม่องไหนก็จอดหม่องหันครับทีมงานเฮา เพราะว่ามันเหมือนงานเนาะครับเนาะ มันเหมือนงาม คอยเป็นคอยไป หิวหม่องไหนจอดหม่องหันครับส่วนมากก็จอดปั๊มครับน้ำจอดน้ำปั๊มน้ำเซเว่นครับเพราะว่าเซเว่นนี่มีอาหารหลายมีอาหารให้กิน มีห้องน้ำให้เข้าโอ้สบายครับ เมื่อยก็นอนพักแน่โซเฟอร์ครับ ครับ พอๆกันนะครับเด้อมื้อ ครับอยู่ที่ ไสนะเหรอ โอ้กิ่งแก้วซอย13ครับผม กิ่งแก้วซอย13ครับผม แพรวพราว แสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ อยู่ที่กิ่งแก้วซอย13ครับ สำหรับบัวผันทั้งโสกับศรีจันทร์วิสีครับอยู่ที่ บางปูนะครับกม30นะครับเด้อมักหม่องใดกับไปหม่องหันนะครับสำหรับ FC ดัมซิ่งครับ เวทีเครื่องเสียงอุบลสายยันเศร้าครับ สำหรับอยู่บางปูอยู่กม30มันเป็น เครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์ อาจารย์สายันเพิ่นเป็นมิกเองนะครับเด้อสุดยอดรับรองว่าสุดยอดแน่นอนครับ สุดยอดว่าสุดยอดไปฟังไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับเด้อโอ้ยยุงกัดไหมอัน สำหรับ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์เฮากะเพิ่นมีมือมิกประจำเพิ่นอยู่อาจารย์นมเนาะครับเนาะ สำหรับผมนี่บ่ได้มิกเลยผมไป แค่เป็นหมู่ไปเป็นพาทีมงานไปซื้อครับไปตั้งเวที ตั้งเครื่องเสียงเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อยซื่อๆครับสำหรับ ผม ครับนี่จอด นะครับเข้าเซเว่น หิวข้าวก็เติมพลังเข้าเซเว่นมีมาม่าให้กิน ไปมากินมาม่าก็กินไปมากินข้าวก็กินครับนี่ครับ จอดพักรถไปน้ำแน่ นี่ครับ ใกล้ละ อีก กะไปประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วครับ คุณเอาฮอด กิ่งแก้วซอย13เนาะครับเนาะ ตอนนี้พาทีมงานเข้าห้องน้ำห้องใน ครับภารกิจส่วนตัว จอดพักผ่อนเพื่อกับจอดพักผ่อนไปแน่นอนไปแน่ พักผ่อนน้ำเขาเติมพลังเฮากินน้ำกินใน กินเครื่องดื่มเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ถึงที่จังหวัด แถวๆจังหวัด บุรีรัมย์เนาะครับเนาะประโคนชัยปั๊มปตท.เนาะครับเนาะนี่แหละ ครับมองจอดมอง เศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งครับส่วนมากที่จอดอยู่นี่แหละครับปตท.ครับ เมื่อยมองหลายก็จอดพักมองนั้นครับ มื้อนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับเด้อเด่นอยู่บ่อวินบ่ครับน่าจะเป็นบ่อวินเนาะครับเนาะ จักอยู่ร้านหยังหรอกร้านบ้าๆเบ้อๆนี่แหละผมก็บ่จักคือปานใดเรื่องเพราะว่า ผมเคยไปแต่ กลางเวทีกลางแจ้งเนาะส่วน ผับบาร์เนี่ยบ่ฮู้เรื่องของเขาหรอกครับเพิ่นไปรับเชิญไปได้จังไดก็หรือไปเบิดวงก็บ่ฮู้นำเพิ่นครับ เพิ่นส่งคิวงานให้แค่วันที่12กับ13เนาะครับเนาะ ก็ได้ไปแค่12 12ก็มื้อนี่ล่ะงานมื้ออื่นทีมงานเฮาก็ต้องเดินทางมื้อนี้ไปครับผม เดินทางไปวันนี้ ไปฮอดดึกๆตี 1ตี 2เนี่ยก็สินอนพักผ่อนเวลาตื่นเช้าก็สิลงเวทีแล้วครับเนาะ มื้อนี้ทีมงานก็ไป เต็ม ไปหลายคือเก่าครับ14 15คนคือเก่าเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่างานมันไกลเนาะครับจากกิ่งแก้วไปนครนายกก็ไกลเติบเนาะครับเนาะ พุ่นน่ะสิได้พักอีกวันที่14 15 16ก็อยู่ไกลเติบอยู่อุดรธานีเนาะครับเนาะ โอ้ ไกลไปแล้วก็ต้องไปให้เก่าแล้วครับเพิ่นให้ไปนะครับเนาะไกล สิไกลหม่องใดก็ต้องไปเพราะว่าเพิ่นให้ไป มันสั่งให้เราไปเราก็ต้องไปมีหน้าที่ไปงานก็คือต้องไปครับผม ช่วงนี้ก็ พักเติมพลังก่อน กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลา กินมาม่าว่าซั่นแล้วครับช่วง ครับใครแน่แต่ช่วงนี้มันแม่นหน้าฝนเนาะครับเนาะเป็นหน้า หนาว อากาศก็เย็นเริ่มดึกๆมากก็เย็นแน่จักหน่อยทีมงานกินข้าวแล้วบ่ ทีมงานกำลังไปกินมาม่าว่าซั่น ทีมงานไซนันซาวนะครับทีมงานเฮา มักเซเว่นอยู่แล้วครับ มักมาม่ากินมาม่ามักก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยว กินให้เติมพลังให้มันอิ่มท้องอิ่มใส่พรุ่งนี้ก็ทำงานแล้วครับ พรุ่งนี้เราก็ทำงานเต็มที่กินเต็มที่ช่วงนี้ มาก่อนมื้อนี้ครับก็มีค่ากับข้าวคือเก่าครับเพราะว่าสำหรับทีมงานเฮา มีค่าอาหารวันละ100ครับต่อคน กินอิ่มหรือบ่อิ่มก็แล้วแต่ เพิ่นมีไอ้ อุ้ยข้าแต่เว้าอยู่รถเกือบตำดากว่าซั่น รถ ข้าแต่เว้ารถมากเกือบตำดากครับพี่น้องเอ้ย ข้าแต่ถ่ายคลิปไทย ถ่ายคลิปแจ้งข่าวไป ว่าฮอดไสมาไสนี่ครับ ตอนนี้อยู่ฮอดปักโคนชัยปตท.ปักโคนชัยครับบุรีรัมย์นะครับเนาะ พักเติมพลัง กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลา ตาห้องน้ำห้องใน ครับ จอดทากันเนี่ย มา4คันตอนนี้2คันก็เพิ่งมาฮอดปั๊มอีก2คันจักฮอดไสบุ เวลาพักมาฮอด ก่อนยังสิไปนำกันนี่แหละครับขี่ไปเรื่อยๆถ่ากันไปไปนำกันครับนี่แหละครับ เกิดอุบัติเหตุเกิดหยังมามันจังสิเกิดรถลาเป็นหยังมาจังสิได้ดูแลกันเนาะครับเนาะทั่วถึง ไปนำกันนี่แหละครับ บ่ได้ฟ้าวครับมื้อนี้บ่มีงานมื้อนี้มื้อเดินทาง เดี๋ยวออกมาจากเที่ยงพุ่น นัดกันเที่ยงออกมาจากประมาณเที่ยงนี่แหละครับมื้อนี้แวะไปซื้อของอยู่อุบลราชธานีไปซื้อน้ำยาสโมกครับให้ หัวหน้าบิ๊กเพิ่นให้ไปซื้อเนาะครับเนาะใส่น้ำยาสโมกใส่หลายครับแต่ละมื้อ มื้อละเป็นถังพุ่นครับถัง ละประมาณ400-500นะครับ เพราะความอลังการของเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นสั่งให้ซื้อเนาะครับเนาะ เราต้องซื้อไปเตรียมไว้หลายๆครับเพราะว่า มันบ่หาซื้อได้ง่ายๆนะครับมันต้องเป็นร้านเครื่องเสียงอย่างเดียวสำหรับน้ำยาสโมก ครับ จอดเติมพลังก่อนจักเล็กจักหน่อย จะไปต่อ รอรับชมกันเด้อ FC ทางกิ่งแก้ว บ่เคยได้ไปมานานแล้วครับ โดนแต่ 3-4 ปีนะมั้งครับตั้งแต่ก่อนโควิดผมก็ไปครับ ไปแต่ส่วนมากจะไปกิ่งแก้วซอย2แล้วครับเนาะซอย13นี่โอ้ยมันเป็นจังไดเนาะบ่เคยไปจังซั่นเป็นตลาดนัดบ่ครับหรือจังไดหรือเป็นห้างหรือเป็นหยังก็ยังบ่รู้ครับเพราะว่าบ่เคยไปนี่ครับครั้งแรกมื้ออื่นนี่ล่ะจะได้พ้อ กันเนาะครับเนาะ แต่ข่าวแต่ว่าเขาคอมเมนต์มานำ YouTube นี่แหละครับว่า จะเป็นสถานที่ไอ้ โรงงานหลายว่าซั่นคนสิมาหลายโอ้ครับมื้ออื่นจังมาเบิ่งกันรับชมกันเนาะครับเนาะ สำหรับไอ้แสงทองฟินแลนด์มื้ออื่นทำการอยู่แสดงอยู่ กิ่งแก้วซอย13เนาะครับเนาะมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่บอวิน มื้ออื่นอยู่ กิ่งแก้ว13มื้อวันที่13อยู่พุ่นนครนายก14 15ว่าง16พุ่นละอยู่อุดรธานีเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ทีมงานเนาะ พักผ่อนกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาครับกำลัง จะ จังว่าก็ออกเดินทางต่อแล้วครับเนาะ ส่วนไป ทีมงาน ก็นอนโซเฟอร์ก็ครับอย่างเดียวแล้วครับเนาะเอา ผลมื้ออื่นพอกันอยู่ทั้งกิ่งแก้วซอย13เนาะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ